สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำราดหน้าหมี่กรอบแบบง่ายๆกินกันนะจ๊ะ เริ่มแรกเราก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วก็นำหมี่เหลืองลงไปทอดให้กรอบค่ะ เราก็ทอดลงไปเรื่อยๆนะคะ พอเขากรอบแล้วเราก็จะมาใช้กระชอนตักขึ้นจากน้ำมันกัน แล้วก็นำไปให้เขาสะเด็ดน้ำมันแล้วก็เย็นตัว เขาก็จะกรอบอร่อยเลยจ้า เราก็ทอดไปเรื่อยๆนะคะ เท่ากับจำนวนที่เราจะกินกันเลยจ้า มาถึงขั้นตอนการทำน้ำราดหน้ากันบ้างค่ะ เราก็นำกระเทียมลงไปเจียวในน้ำมันนะคะ ให้เหลืองหอมก่อนค่ะ น้ำมันเนี่ยจะต้องไม่ร้อนเกินไปนะคะ เราใช้ไฟอ่อนๆค่ะ กระเทียมจะได้ไม่ไหม้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปผัดให้หอมค่ะ ใส่ลงไปเล็กน้อยนะคะ ถ้าใส่มากเกินไปก็จะเค็มค่ะ เพราะว่าในตัวเต้าเจี้ยวเขาจะเค็ม เราก็เจียวเต้าเจี้ยวไปพร้อมกับกระเทียมเลยนะคะ พอเต้าเจี้ยวเริ่มหอมแล้ว เราก็จะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่ไปพอประมาณนะคะ ประมาณนี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะรอให้น้ำเดือดนะคะ ตอนนี้น้ำก็ค่อยๆเดือดขึ้นมาแล้ว พอเดือดเต็มที่แบบนี้นะคะ เราก็จะมาใส่หมูหมักของเราลงไปค่ะ หมูหมักเราใช้เป็นหมูสันนอกนะคะ หมักด้วยการใส่ซีอิ๊วขาว รสดี น้ำตาล พริกไทยป่น แล้วก็ไข่ไก่นะคะ หมักประมาณ 1 ชั่วโมง พอหมูเราเริ่มสุกแล้วนะคะ เราไม่ต้องตั้งไว้นานนะคะ เดี๋ยวหมูจะกระด้าง เราก็ใส่แป้งมันที่เราผสมน้ำนะคะ ค่อยๆเทลงไป อย่าเททีละมากๆนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้แป้งเนี่ยเกาะตัวกันเป็นก้อน รสชาติมันก็จะไม่สม่ำเสมอนะคะ เราก็ค่อยๆเทแล้วก็สลับกับการกวนไปแบบนี้นะคะ จนกว่าแป้งมันที่เราเตรียมไว้เนี่ยจะหมด ทุกอย่างนี่กะเอาปริมาณเอานะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ปรุงรสชาติตามชอบได้เลย ใครชอบเค็มชอบหวานก็ใส่ตามนั้นได้เลยค่ะ หลังจากนี้ก็ใส่ผักคะน้าลงไปได้เลยจ้า เรากดผักคะน้าให้จมลงไปในน้ำราดหน้าเลยนะคะ แล้วก็ผัดผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอคะน้าเริ่มจมแล้วก็สุกเราก็จะปิดแก๊สนะคะ ไม่ต้องผัดนานนะคะ ถ้าคะน้าสุกมากเกินไปมันก็จะไม่อร่อยค่ะ เราจะเอาแค่พอให้คะน้ากรอบนะคะ นี่ ได้ที่แล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยจ้า นี่นะคะ หมูหมักหอมๆเด้งๆเลย เสร็จแล้วเราก็นำน้ำราดหน้าของเรามาราดลงบนหมี่กรอบที่เราทอดเตรียมไว้นะคะ เราก็ใส่ไปตามความชอบนะคะ ชอบมากชอบน้อยเราก็ใส่ลงไป เราก็ปรุงรสตามชอบค่ะ ใส่พริกป่น น้ำตาลทราย น้ำปลา น้ำส้ม โรยหน้าด้วยพริกไทยป่นก็จะช่วยเพิ่มความหอมมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ